สวัสดีครับผม วันนี้จะมาสอนสมัคร Gmail นะครับผม ซึ่งเอาไว้ใช้สร้าง Facebook นะครับผมพี่น้องไปกันเลย เข้ามาเลยนี่ Play Store นี่จัดไป ผมสอนเฉพาะ Android นะครับผม เพราะผมไม่มี Apple นะครับผม เห็นไหมทุกคนเข้ามาก็ต้องเจอรูปอยู่แล้ว รูปโปรไฟล์ของเราเห็นไหมเนี่ยโปรไฟล์ของเรา ซึ่งผมเลือกวิธีนี้ แต่มันก็มีอีกหลายวิธีแหละ แต่ผมจะเลือกวิธีนี้นะทุกคนนะ ไปเลยนะ จิ้มเลย จิ้มปั๊บปึ๊บนี่ จิ้มมาแล้วก็เลือกจัดการบัญชีเรา นี่ไง นี่ไง นี่ตรงนี้จัดการบัญชีเราปึ๊บปึ๊บ นี่กดมา นี่เลื่อนมาถึงบัญชีผมก็เยอะอยู่แล้ว เห็นไหม เราก็เลือกว่า เลือกเพิ่มบัญชี จะมาหน้านี้ เอ้า กล้องหาย กล้องหายครับพี่น้อง ซึ่ง Google มันน่าจะตัดออกในกล้องหายไป บันทึกหน้าจอไม่ได้ครับพี่น้อง มาแล้ว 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 หลังจากถ้าใช้รหัสผ่านหน้าจอทาง Google เขาจะให้บันทึกนะครับพี่น้อง ต้องขออภัยด้วยนะครับผม มันจะขึ้นมาใส่รหัสหน้าจอของเรา นี่นะครับผม หลังจากที่เราใส่รหัสหน้าจอปั๊บ เดี๋ยวผมจะอันนั้นให้ดูอีกทีว่ารหัสหน้าจอเป็นยังไง คือเป็นรหัสหน้าจอของเราเองนั่นแหละครับพี่น้อง แล้วทางระบบเขาก็จะตรวจข้อมูลนะครับผม ตรวจสอบข้อมูล หมุนติ้ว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 นี่ไง พอมาเข้ามาหน้านี้นะครับพี่น้อง พอเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับพี่น้อง เราก็อาจจะเลือกทำอะไรสร้างบัญชีหรือว่าลงชื่อเข้าใช้บัญชี ถ้าลงชื่อเข้าใช้บัญชีก็ทำตรงนี้ ถ้าสร้างบัญชีใช่ไหม เราก็กดสร้างไป นี่จะขึ้นมาแล้วแบบนี้แหละ สร้างบัญชีสำหรับใช้งานส่วนตัวฉัน หรือว่าจะสำหรับใช้งานธุรกิจ ผมแนะนำให้เลือกสำหรับการใช้งานส่วนตัวของฉันนะผมจิ้มไปเลยปุ๊บ นี่ จิ้มมาปั๊บ ชื่อ เอาชื่ออะไรก็ได้นะครับผม อย่างผมจะเอาชื่อว่า เอาเป็นวัยรุ่นแล้วกันนะครับผม ผมเอาชื่อวัยรุ่นนะ แต่อีเมลเน้นเป็นชื่อเราก็ดีเหมือนกันนะครับผม แต่ผมอันนี้เป็นเมลทดสอบผมเฉยๆนะครับ ผมจะให้ดูครับผม ผมก็พิมพ์ว่าชื่อผมแล้วกันนะ จะเอาเป็นวัยรุ่นนะ เป็นวัยรุ่นนะ วัยรุ่นนะครับ วัยรุ่น วัยรุ่นชื่อวัยรุ่นนะครับผม ชื่อวัยรุ่นปั๊บเอาไว้ตรงนี้ก่อน นามสกุลก็เอาเป็น บ้านโคกสองนะครับผม บ้านโคก สองปุ๊บนี่ก็กดถัดไป วันเกิดตรงนี้นะครับผมเราควรจะใช้เป็นวันเกิดจริงๆของเรานะผมสำหรับการสมัคร Gmail เพราะว่าการกู้คืนมันจะง่ายเนี่ยเราจะไม่งงตัวเองไงเอาก็ไปเลยอันนี้คือเป็นทดสอบผมใช่ไหมก็ใช้ไป วันที่เท่าไหร่เนาะวันที่ 19เดือน มกราคม ปี อายุต้อง18นะครับผมพี่น้องปี 2000แล้ว ปี 2000 เลือกเป็นเพศ ชายแล้วกันของผม แล้วผมก็ต้องกดถัดไป ไปโก้ มันจะให้เรียกว่าเราจะสมัครด้วยอะไรสร้าง Gmail เองหรือเปล่า นี่เขาจะให้สร้าง Gmail เองใช่ไหม เราก็กดสร้างไปเลยเราไม่ต้องเลือกเอาตัวข้างบนเอาตัวข้างล่างสร้าง Gmail เอง Gmail จะขึ้นนะ gmail.com เราก็พิมพ์แค่ว่าเราตั้งชื่อไว้ก่อนเลยนะ ผมชื่อ สูตรการจำเมลของผมอ่ะ ผมจะใช้สูตรแบบว่าผมจะใช้เบอร์เว็บเด้อเพราะมันจะจำง่ายที่สุดไงทุกตัวผมจะใช้แบบมันก็ดูดีในสายตานะครับผม ดูนะครับผม W W W ใส่จุดไปแล้วก็ชื่อเราชื่ออะไรดีล่ะ เอาเป็นแบบว่าชื่อ กิตติเนาะ กิตติ กิตติพงศ์ กิตติพงศ์ กิตติพงศ์ก็ NG ถ้าเราอยากใช้หลายเมลเราก็เอาจะเป็นว่ากิตติพงศ์ G แล้วเราใส่จุดจุดจุดคอมไว้การไว้ให้ใส่จุดคอมไว้ ใส่จุดคอมไว้แล้วก็ใช้เป็นว่า เอาเป็นแบบว่า เอา K1 ใช่ไหมเราจะอันนี้ นี่เราจะได้จำว่า K1 นี่ คือเป็นชื่อของเราใช่ไหมชื่อเมลของเรานี่เราก็ไปเลย ให้เป็น K1 ถ้าเราจะเมลตัวที่2เราใช้เป็น K2 K3 K4 K5 K6 ไป แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ อันนี้คือแบบแล้วแต่สูตรคนนะครับผมแต่อันนี้คือสูตรที่ผมใช้นะครับผมพอเราจะเอาไปใช้จริงๆถ้าข้อมูลจริงเราก็สามารถเปลี่ยนรหัสได้นะครับผมถ้าเรามั่นใจว่าเราจำรหัสได้นะครับผมแต่เราต้องผูกไว้อีกสักเมลรับรองมันไม่หายไปไหนครับรหัสอีเมล ไปต่อครับผม ถัดไป นี่ก็เราก็มาสร้างรหัสผ่านนะครับผม สร้างรหัสผ่านก็คือ เอารหัสใดดีเมื่อกี้เราเอาเป็น K นะแล้วก็เอาเป็น รหัสผ่านก็เอาเป็นกิตติแล้วก็เอาเป็น KI ก็ได้KI นะเอาเป็น KI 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 เราเอารหัสอีกสักแบบว่า KI 2022 2012ใช่ไหมพี่น้องแล้วก็ เอาเป็นอีก2012แบบว่าเอาเป็นแบบ เริ่มรหัสตัวนี้ก็เอาเป็น B1 แล้วกันนะ เอาใส่ว่า B1 โอเคไหมพี่น้อง B1 ปึ๊บนี่ได้แล้วดูรหัสผ่านมันจะถึงรหัสผ่านต้อง8ตัวนะครับผมต้อง8ตัวลองดูว่ามันได้ไหมปึ๊บ ถ้าได้ก็คือโอเคนะครับผม มันก็ขึ้นมาแบบนี้ เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ไหมถ้าเป็นไปได้ถ้าเราเมลจะใช้จริงๆเราควรจะเพิ่มนะผมอันนี้ผมจะไม่เพิ่มถ้าเพิ่มมันจะสำคัญกับตัวเราจะกู้คืนง่าย เราก็บอกว่าข้ามไปเลย ถ้าใครไม่ข้ามนี่ได้แล้ว ชื่อวัยรุ่นที่บ้านโคง2ตรวจสอบข้อมูลบัญชีคุณใช้อีเมลนี้เพื่อลงชื่อใช้ภายหลัง เห็นไหมเสร็จแล้วนะเนี่ยถัดไปเลย แล้วก็ให้เลื่อนดูแล้วก็ยอมรับมันไม่ยอมรับยอมรับก็ไป พี่น้องเสร็จแล้วได้แล้วอีเมลสร้างเฟซ โหลดไปโหลดไปโหลดไปไปโหลดไปโหลดไป
ไปข้างล่างกี่ไปเลยเด้อ
โหลดไปแล้วครับพี่น้องรอก่อนครับตรวจสอบอยู่แล้วสร้างอีเมลเพื่ออะไร